เรียบร้อยนะ
อ่า
สวัสดีครับคลิปสั้นๆนะครับ กับจะเราจะทำเกี่ยวกับยาแก้ไอนะครับ อันนี้ง่ายๆครับนี่คือ บ้านผมเราส้มสังกานี่นะ ส้มสังกาเพราะกำไต คนไทยคนเมืองว่าส้มสังกา ตัวนี้ วิธีการที่รักษาโรคไอคนที่ไอมานานๆเป็นปีๆเดือนๆ ไปหาเองก็ได้ครับเยอะแยะ ในกรุงเทพก็มีผมเห็นเยอะ เอามาเนี่ยถอนนะครับถอนล้างให้มันสะอาดได้ประมาณสักกำมือ สักกำมือขวดเครื่องดื่มอะครับ เอาเหล้าขาวเนี่ยใส่สักเป๊ก เป๊กหรือสองเป๊กก็ได้ เอา เอาไปบดอันนี้ให้มันละเอียดหรือตำให้มันละเอียดหน่อยก็เอาเหล้าใส่ในขวดทิ้งไว้แล้วก็เหล้าแช่ สัก สามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง สองชั่วโมงได้ยิ่งดีแล้วก็เอามาจิบทีละฝาคนที่ไอหนักๆไอเป็นเลือดไออะไรต่างๆนะครับลองดูอย่าเชื่อหมอประเดิม ทดสอบดูเองนะครับนี่คือ ส้มกบหรือส้มส้มสังกานะครับนี่ก็ฝากไว้นะครับเก็บความรู้หน่อยๆให้พวกเราขอบคุณครับ